ยังอีกล่ะ <laughs>
นะ
เกิดอยู่โพนงามๆเลย
ป้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ
ครับผม
วันนี้เรามาพอกัน อยู่ดอยต่ำค่ะพี่น้องสาวจันแรมมาซองเบิงดอยต่ำเนาะหลังจากที่ฝนตก
ครับผม บอกโดน
ตั้งโดนค่ะพี่น้องเป็นเครื่องเดือนพุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
<laughs> ครับผม แต่มื้อนี้กับท่านนี่เศร้าเลยพี่น้อง
แม่นค่ะตอน
แดดเพิ่นลอยออก
นี้ก็บ่ทันได้เซาจักหน่วยจักลูกกูพายุก็ได้พี่น้องนับบ่ถ้วนเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ครับผม ก็เลยมาซองเบิ่งพี่น้องคุณขาวอากลากเฮ็ดเอียงละสาวจันแหลม
เฮ็ดนาแหล่ค่ะพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องเบิ่งกำลังแกงเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นค่ะ
คนน่ะเบิ่ง
ได้โอกาสเนาะบ่าวต้นเนาะ
อุ้ย ได้โอกาสเก็บเห็ดบ่สาวจันแหลม
ได้โอกาสออกจากบ้าน <laughs> เพิ่นบ่ขาดสายจักเที่ยฝนแหมพี่น้อง ค่ะเฮ็ดนาแหล่
รุ่นโซนน้ำกันเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
เด้อ อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
กำลังแกงกำลังหนึ่งเด้อพี่น้องรุ่นนี้อุ
เนี่ย้
ยเป็นเห็ดกอหินเด้อพี่น้อง มาต้นเอิ้นเพิ่นดอกแข็งๆเด้อพี่น้อง
กะ อำเภอเชียงคำกะน้ำท่วมเป็นบางพื้นที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่บ้านสาวจันแหลมกับ บ่ท่วมเนาะบ่าวต้นเนาะ
แต่ว่าถ่วมน้าเดี๋ยวสาวจันเนี่ย
เมียนค่ะท่วมนะท่วมบ่ท่วมบ้านค่ะท่วมนะพี่น้อง
ปีนี้ฝนมาแรงพี่น้อง
เอาลืมบอก
โอ้โห
พี่น้องพ้อกันมื้อวันที่เท่าไหร่ละบ่าวต้น
<laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
มื้อนี้วันเป็นวันที่
29หรือเปล่า
29 สิงหาเด้อค่ะ
ครับ ปี 67เด้อพี่น้องเด้อ
เมียนค่ะ ปีนี้ฝนหลายน้ำหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยมันหมานพี่น้องเบิ่งขนาดสาวจันแหลม
นี่ค่ะพี่น้องมามีแต่ดอกงามๆมาแล้ว
<laughs> ไปย่างสาวจันแหลม เนี่ย
นี่แน่อีหยังล่ะนี่
ใหญ่มาก
<laughs> เอาไปหนึ่งกันนะว้า
อุ้ย
พี่น้องมึงนี่ ละโงกง่อย
<laughs> เวลาท่านในเถ่าเลยพี่น้อง
เอาไปหนึ่ง
น้ำมันแซ่สิ
หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำตกใส่อุ้ย
พี่ห้อยเขาจะออกพี่ว่าต้น
ได้สาวเนี่ย
นี่
พระเจ้าก็เอาดอกนี่
เขาจะปาดกิน จัก <laughs> นี่งามค่ะ
<laughs>
ดูเต็มกระตาเลย <laughs> เร็วเร็ว
ยังอีกล่ะ
มาเบิ่งอันนี้
<laughs>
มาเบิ่งอันนี้ <laughs> นี่ละสิ่งที่อยากเห็น
อุ้ยพี่น้อง
สิ่งที่อยากพ้อมานานเด้อพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงเด้อค่ะ นะ
งามหัวแดงจริงคือ
งามมาก หัวกระแดง อุ้ยมัน
นี่ไหม
ยังละเบ้าต้น เฮ็ดเพิงเจีย
โอ้ยพึ่ง
เฮ็ดเพิงยังไงนี่
พึ่งข้าว
โอ้ยเฮ็ดเพิงเข้าค่ะพี่น้อง
นี่เห็ดพึ่งอะไรเห็ดพึ่งตะเขิง
ตะคึงค่ะพี่น้อง
นี่ เห็ดพึ่งตะเขิง
คนมักขม นี
โอ้ย มาแล้ว
่
โอ้ย
ของแท้ โอ้
เกิดอยู่โพนงามๆเลย
ป้าดพี่น้องงามแต่ สองดอกอี พี่น้องนะเขียวเงาเงา นี่ก็แม่น ไงขึ้นมาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง
หน้าเขียวปื้อ
ว่ามันมีหลายอยู่บ่ตัว
จักแล้ว
เสียง อึบ สร้างเอาไว้นี่นะเนาะพี่น้องเอาไว้เป็นเสีย เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง
แดงหนึ่งดอก
โอ้
บังยังไงล่ะ
งามเนี่ย โยโย่
มา ทองคำพี่น้อง
ปาดบ่เห็น
ทองคำกลางป่าเม่นบ่ตาจันแดง
เมียนเขาบ่เห็นปีสองปีแล้วเนาะต้นเนาะปาดว่าต้นปีนี้เขาสิได้เก็บเห็ดผึ้งทองคำค่ะพี่น้อง
อยู่สิโอ้ย เหลียงงามงามแกงหวานน้ำเหลียงอุ้ยหุยพี่น้อง
เมียนโอ้ เอาดอกนี้น้ำเพิ่นเนึงนี่เพียน นี่เนาะ
โอ้ ยน้ำคุณพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้บายมา2 ปีแล้วดิ
<laughs> โอ้โห
ได้บ่ล่ะว่าต้น
เบิ่งกันนะสาวจันแดง
เอาไปหนึ่งใส่ก็เห็ดลงโงกเป็นหยัง
เอาไปดึงใส่กัน
เขา นี่ก็ได้ ถือฝนหลายหลาย หนึ่งได้อยู่พี่น้อง
ยังไม่เท่าเด้พี่น้อง
ใส่หนึ่ง จีเพื่อนพี่น้องแกงแซ่บๆเด้อค่ะจี คัน ออกบานๆเนี่ยกันหนึ่งเด้อค่ะ แล้วต้น
ประมาณ พอดีคำพี่น้องแต่ละดอกอู้ย ยังสายลายอยู่พี่น้องสามดอก
เลี้ยงสาลายสามดอก ดอกแข็งดีดิ สามดอก ดอกนี่งามก็หมู <laughs> เกิดรุ่นหมู
โอ้ยโอ้ย คุณพี่น้อง
เอ้ย นี่เนี่ย บ่เลิกดอกพี่น้องครับนี่ ดูอันนี้แมงจ่อดิพี่น้อง ว้านี่ก็แมนมุนออกหลอกอยู่ น้อยๆนี่
นี่ แกงยื้อเก่าพี่น้องเอาไปแกงใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
แซ่บๆเห็ดเพิ่นหวานหวานเลยพี่น้อง
โอ้นี่แม่ขาเพิ่น <laughs> อันดอกนี่บ่เอาพี่น้อง
เป็นอย่างเน่า
เน่า
เพิ่นเปื่อยฝนแล้วพี่น้อง นี่โอ้นี่มีขาด้วย
แต่ตัดออกคือเก่าน่ะ
<laughs>
<laughs> นั่นเด้อีหยังน่ะ
เน่า
พี่พี่
โอ้ยมันเน่าพูดเลยล้ามไปถึงคุณ
พี่บ่ต้นพี่
โอ้ยมันเน่าสาวเนาะ
ไม่ฉีเน่าเนาะ
เฮ้ย
นี่แม่ดอกแข็งก็เดออยู่นี่
โอ้ยสิแข็งเลยพี่น้อง
พุ่นน่ะ เฮ้ยพุ่นน่ะ
ดอกเดียว
ช่างว่าเน่านี่เด้
<laughs>
นี่ดอก น่ะ ไปพุ่นไปพุ่น มันกันนะ ว้ายนี่ไงอะไรเนี่ย
ไหน
นี่สองดอก นี่เห็นบ่ กี่ดินโอกไว้ นี่ <laughs> มื้อนี้เดี๋ยวเอาต้นน้ำมูนี่แต่เก่าเพิ่นมักจังซี่เด้
อย่าบ่น เลย
บักหิน
อันนี้ได้บ่บุ ได้บ่ล่ะ
ได้แข็ง
ได้อยู่ นั่นดิดำๆมันนี่โอ้ยเน่า
ว้ายนี่เด้ดำๆ มันเอาซ้ำ เดี๋ยวนี่แม่นี่แม่
เบิดแล้วพี่น้อง
นี่
เด้
ดอกนึง
เท่าแล้ว
บ่ได้บ่
บ่
โอ้
โอ้ยมันไม่เท่า เด้
น่ะ
โอ้ย
เห็นบ่
เท่าพี่น้องอันนี้
ได้บ่
<laughs> อันนี้อีหยังไงตา
ได้บ่นี่
ยังใส่ผ้าอยู่
นี่บ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบานล่ะ
บานถ่าคนตัวนี้พี่น้อง
พ่อกันสาบไป แกงแซ่บคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย
นี่อ่ะ
น่ะ <laughs> ทางโงกว่าหันพ่อบาน พ่อจุ่มเด้อพี่น้องบัดนี้
อุ้ยหนึ่งจูมงามๆพี่น้อง
โอ้ขาว
กำลังปิ้งตำ
โว้ย
เพิ่นได้หน่อย
เอาไปสุด
ไงโอ้
เฮ็ดน้ำแป้ง
เห็นน้ำแป้งพี่น้องตระกูลเดียวกันเนาะสาวจันแลม
เนียนนะ ก็สิออกน้ำกันนะพี่น้อง
หนึ่งเลย หนึ่งแซ่บๆ
พี่น้องมึงจุ่มนี่ นมบ่
งุมเลยสามมือ
นี่ดอกนึง จีมันเลยพี่น้อง
จีเฮ็ด
ว้านี่เด้
นี่
นี่เด้ ฮิฮิก็น่ารักเลยพี่น้อง เห็นไหม แจ้งดอกไม้นี่แหละ มาสีสับเลยพี่น้อง
เบิ่งกันนะสาวจันแลม ได้ป่
ได้อยู่
ไงโอ้
โอ้ย
ย บ่ได้ดอกเสื้อตัวนั้น
บ่เอาดอก <laughs> เห็ดแดง คูเพิ่นเน่าล่ะ คูเพิ่น เน่า อู้ ขาสีหวานหวานนี่นี่
ไม่ยังล่ะสาวจันแรม
เฮ้ยพี่น้องสองดอก
เกียกขี้ตมล้อมอ้อม
นี่ เฮ้ยเอาถิ่มซะเด้อ
อะไรอ่ะ
โบก
นี่ละล่างง่ายกันยังวะ
คอ นี่ เพิ่นน่ะใหญ่เพิ่น
ยายเฮ็ดยังล่ะสาวจันแรม
เห็ดมันปูด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ยแสบเถอะเด้อนี่เด้อ
ต้มผัดแกงทอดพี่น้องแซ่บเบิดเห็ดมันปู
แสบ <laughs> มีหอดถอดมาที่นี่
นี่ช่องทางลงเป็นจังไดสาวจันแรมมื้อนี้หมานบ่
จุ้ ยได้แกงใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเพิ่นมีเห็ดเขาละโงก
เขาละโงกเอาพี่เอาพี่มาหงพี่เราต้นฮอนแดดนี่
เห็ดเพิง เห็ดข้าวไข่พี่น้องเห็ดดินเพิ่น
เห็ดละโงกยักษ์ค่ะพี่น้องมีสูเห็ดค่ะไปที่นี่เพื่อสิเกิดพร้อมๆกันละคือเนาะบ่าวตุนเนาะ
หมานทุกเห็ด
เมียนค่ะเพิ่นบ่ได้ออก
อีก
มาโดดละเพิ่นค้าฝนเนาะค่ะพี่น้อง
ครับผมอีกรุ่น 2 มื้อ
แม่นค่ะรุ่นนี้มือสองมือเนาะไปพอริมมันสิค่ะแต่แกงหมอใหญ่อยู่
มื้อนี้ก็แซ่บๆอยู่พี่น้องเอาจังไดพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมคงจะได้ลำลากันก่อนเด้อ
เมียน ไปแกงเห็ดนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ